เต็มไปหมดเลย แล้วก็โอ้ดีดีรู้สึกไงบ้างเออเวลาขีดมันลดลงเวลาขีดมันจะโกรธลดลง พอยิ่งแบบขีดครั้งที่สองร้อยเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ มันเบาลงอ่ะมันรู้สึกว่าเราเราโกรธได้ได้เพียงพอแล้วจริงๆคือมันมีสติเกิดขึ้น <laughs> ซิมเนี้ยแบบดีนะพอผ่านไปแปดสัปดาห์ขอมาคุยกับหมอผมไม่ต้องมาแล้วคนไข้หมอเยอะมากเลยไม่ต้องมาแล้ว <laughs> จริงๆไม่เยอะหรอกแต่ขี้เกียจคุย <laughs> เพราะแกช่วยได้แล้วนี่แกช่วยตัวเองได้แล้วไม่ไม่โกรธไม่อะไรแล้วนะแกเดี๋ยวจะไปหาคนงานมาใหม่ละเออแล้วจะไปหาคนงานมาเป็นแฟนด้วยเปล่า <laughs> แซวไม่แล้วเคส <laughs> ซิมน่ารักนะแบบแกจากแบบ anger สุดขีดเลยนะไม่ให้ขีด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  ขีดไปเรื่อยๆเนี่ย อะไรนะ เออคนไข้ก็จะถามอย่างนี้เหมือนกันนะโกรธแล้วทำไงต่อ อยากทำอะไรล่ะ <laughs> อยากทำอะไรล่ะโกรธอยากไปด่ามันอย่าทำนะบาป อย่าทำนะเราตกลงกันว่าเราจะไม่ด่าคนอื่นนี่ แล้วให้ทำอะไรดีไม่รู้สิอยากทำอะไรอ่ะ <laughs> ให้เขาคิดของเขาเองว่าเขาอยากทำอะไรเนาะ อยากทำอะไร พอคิดไม่ออกจริงๆเอาไปล้างหน้าล้างตาได้ไหมเผื่อจะหายโกรธขึ้นมาบ้าง ก็ก็ใช้ behavior modification ให้มากขึ้นเท่านั้นเองให้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเราไม่ได้ต้องการไปขุดอดีตเขานะ ไม่ต้องการให้เขาอยู่กับอนาคตอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เขารู้สึกไงเขาอยากจะไปด่าห้าม แต่ให้รู้ทันความโกรธของตัวเองนะเวลาที่เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆเอาไปล้างหน้าไป ไปล้างหน้าไปน่าจะดีขึ้นนะ ไปคุยกับเพื่อนคนนี้คนที่พามา เขาน่าจะเห็นใจนะน่าจะเห็นใจมากกว่าหมออีกหมอไม่ค่อยเห็นจะปลอบอะไรเลย แหมมันมันยากอะเนอะบางทีเราก็ต้องดูจังหวะนะเวลาที่ approach เขาอะเวลาที่เขาแบบ depress นั่งมากๆเราอาจจะแบบ confront อะไรบางอย่างเขานั่งไปแล้วได้อะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยก็คือบางทีเราจะต้องคุยให้เขาได้ทำกิจกรรม แล้วไม่มีญาติไม่มีอะไรเหรอ ไม่ค่อยดูนะเออเคสนี้น่าสงสารนะอย่าส่งมานะ ทำไม่ได้หรอก <laughs> ยากเกิน กินยาก่อนนะกินยาก่อน อี ซี ที อาจจะดีนะ <laughs> นะส่งไปให้รัญชศักดิ์ดูนะอยู่โรงพยาบาลอะไร <laughs> บอก อย่าส่งมาสมเด็จนะ โอเคไหม มีใครอยากสงสัยหรืออยากจะถามอะไรไหม ถ้ามีก็ไปคุยกันวันหลังเนาะ <laughs> วันนี้หมดเวลาละ ขอโทษทีที่เกินเวลานะไปสองนาที ขอบคุณครับก็พี่อิงครับพี่อิงจะ กลับ ไม่แล้วนะงั้นก็ช่วงบ่ายนะพี่คิดว่าช่วงบ่ายเนี่ยเป็น เป็น the must ที่จะต้องเข้ามาฟังเลยนะเพราะว่าเราคงไม่ได้ฟังอาจารย์สมพรท่าน ทำ therapy ให้ดูหรือว่าคุย คุย interview ให้ดูได้บ่อยๆหรือง่ายๆสักเท่าไหร่หรอกนะฮะนะ ก็ขอให้เข้ามา อ่ะงั้นก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ attend ขอบคุณครับ